ขอซิกแพคหน่อย
จริงปะ
เออกูเกิดมาไม่เคยมีซิกแพคเลยนะเว้ย
มีอยู่แต่มัน
พุงใหญ่อะมันทำยังไงวะให้มีซิกแพคอะ
4 5พยายามหาเนี่ย
คนละ1 นาที
ภายใน1 นาทีใครได้เยอะ
ใครได้เยอะสุดแพ้เลี้ยงข้าว
ได้พี่แพ้เลี้ยงข้าว
เออ
ผมกินเยอะนะ
อยากกินแล้วก็บอกถ้าแพ้ถ้าชนะเลือกได้ถ้าแพ้เลี้ยงพี่
กินให้เจ๊งเลยพี่
เฮ้ยใจเย็นดิพี่มึงนะจอดต่างกันเยอะไหมระหว่างเดทแบบเดทฝรั่งกับเดทสาวไทย
เรื่องอะไร
เดทฝรั่งกับเดทมันฝรั่ง
อ่ะกินก่อนมึงกินก่อน เดี๋ยวดิเดี๋ยวพอถึงตาเราเดี๋ยวเราค่อยพูด เดี๋ยวพอถึงตาเราพี่เรียกชื่อเราเรียกว่าลุกแล้วเราค่อยพูดเข้าใจป่ะ เมื่อก่อนนะดาราจะรอคือแบบดาราจะรู้ว่าใครดังไม่ดังเนี่ยตอนกลับบ้านเพราะว่านี่คือจุดที่ดารากลับบ้านแล้วถ้าเกิดเดินผ่านตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแล้วสาวเรียกชื่อเนี่ยก็แสดงว่ามึงดังแล้วเมื่อก่อนน่ะไอ้พวกผม BOY เลิกงานจัดแบงค์ชาแนลหรือว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมานั่งตรงเนี้ยมาแจกลายเซ็นมาถ่ายรูปกับ FC ทุกวันเดี๋ยวจะพาไปเจอพี่คนหนึ่งโอบอยเมื่อก่อนน่ะก่อนผมประกวดร้องเพลงอ่ะแม่ส่งไปเรียนร้องเพลงใช่ไหมแล้วไปเจอร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งอ่ะปกติเขาขายแก้วละ55 บาทแต่กับผมเนี่ยจะขายแค่20 บาทแอบขาย คนละร้านครับร้านนี้ครับเมื่อก่อนไม่มีตังค์แดกสตาร์บัคไอ้เหี้ยสตาร์บัคนี่คือสั่งเมนูเดียวคืออวดหญิงจำได้เมนูเดียวคาราเมลมัคคิอาโต้เพราะว่าไม่รู้จักอย่างอื่นแล้วต้องสั่งร้อนสั่งร้อนเพราะว่า
มันจะได้แก้วดูแบบ
เยอะไม่ใช่ไม่มันได้น้ำเยอะ น้ำมันเยอะแล้วเราขอแยกน้ำแข็งไงปุ๊บแล้วก็เท แล้วกินแล้วก็เทกินเดี๋ยวพอมันจะพี่จ๋าดีกว่า
แต่เมื่อกี้ฝรั่งฝรั่งนี่คือใครลูกพี่จ๋าเหรอหรือไง
นี่เดี๋ยวพาไปดูดิไม่รู้ใคร ไม่รู้ใคร พี่จ๋าสวัสดีครับ พี่จ๋าดีครับนี่พี่จ๋าพี่จ๋าจริงไหมคุณจ๋าสมัยก่อนเนี่ยกาแฟแก้ว450แต่กับผมเนี่ยพี่จะขายแค่20 บาทจริงไหม
กาแฟแก้ว35แต่นิกกี้จะมีอยู่20
ทุกครั้ง
โอเคให้
พี่จ๋าครับผมมีเงินแค่20 บาทแต่จริงๆตอนนั้นคือตังค์ไม่มีโอ้นี่
พี่จ๋าสวัสดีพี่
พี่จ๋าคนพี่จ๋าคนนี้พี่จ๋าคนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บองชูนะเฮีย
อ๋อเหรอ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
พี่กุลไอ
พี่กุลทำอะไรแกรมมี่
มาตามลุงเต
อ๋อแฟนคลับเตตะวันเหรอ FC เตตะวัน Take off your mask Show camera What your Instagram ไอ้โชว์พี่จ๋าเจอกันพี่ เออ Show your Instagram นี่ไปตามได้นะครับ FC ครับ Valentine .9.8 my brother single name เบนถ่ายเบนถ่ายเบนถ่ายเบนไอ้เบนหน้าเฮียหน้าตาหวานมาก นะ ชอบไหมแบบนี้ชอบไหมได้ไหม เฮ้ยอัพ follow IG กันเลยเออเลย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  follow IG กันหน่อย IG follow IG เบนเบนเบนโอเค โอเค follow back ไหม follow back ไหม follow back โชว์หน่อย follow back follow back โอเค follow กันแล้วนะ ไม่นี่คือแบบตอนเนี้ยถ้าใครมาตึก grammy อ่ะก็จะเห็นว่าแบบรูปน้องๆในบริษัทเนี่ยเยอะมากวันนี้ผมจะพา FC เนี่ยมาเจอน้องในบริษัทคู่หนึ่งหล่อเหมือนกันรอทั้งคู่พามาเจอไอ้ลุก
ไปวินเหรอ
จอร์จ
อ๋อ น้องจอร์ด
กับลุกอิชิกาวะพี่จ๋าชอบใครสุด GMMTV
ตอนนี้รักไบร์ท
ชอบไลท์
<laughs> นางมาที่ตึกเนี้ยครั้งแรก กินน้ำร้านนี้ดังทุกคนนะ
แล้วใบสั่งอะไร
มะนาวไม่ใส่น้ำเชื่อมพี่จ๋าตอบไปแดกได้เหรอวะ
นี่ มีใครบ้างอะดาราที่ดังๆที่มากินร้านพี่จ๋าสมัยก่อน
อย่างเช่นหน
พี่
ู
นิกกี้พี่พุทธ
พุธพวกเมาส์พวกเลโอ
โอ้ยงั้น
เขาก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
ก็ไม่ดังทุกคนนะถ้าเมาเลโอมากินอะ <laughs> แต่เจอพี่ไปมาเจอพี่ไปเนี่ยบอกพี่ไปหน่อยดิพี่ไปถ้าพี่ไปดูอยู่ยังไงอยากเจอ SPD เหรอยังไงแต่ถ้าพี่ไปดูอยู่อยากบอกอะไรพี่ไป
ใช่ ไปเป็น FC นะครับ
พี่ไปสมัย SPD ถ้ามา grammy มาแวะร้านน้ำพี่จ๋านะอยู่ก็ตรงข้ามสตาร์บัคถ้าสตาร์บัคปิดก็มาร้านนี้แล้วกัน เดี๋ยวพาไปชั้นบนครับเป็นชั้น 30 เป็นชั้นของบริษัท GMMTV ผมเนี่ยก็อยู่ GMMTV มา 13 ปีแล้วรุ่นแรกนะนี่รุ่นแรกของบริษัทนะเดี๋ยวพาไปตอนนี้บริษัทยิ่งใหญ่มากนะครับภูมิใจมากนะครับบริษัทที่เราอยู่นะครับตอนนี้โด่งดังนะครับไปเดี๋ยวพาไป นี่บริษัท GMMTV อ๋อโอเล่ดีครับโอเล่เนี่ยเป็นช่างแต่งหน้าคนแรกที่ผมเจอในชีวิตของการมาอยู่ grammy เนี่ยนี่เป็นช่างรุ่นใหญ่ที่สุดนะครับของ GMMTV เป็นแม่ทุกคนแล้วใครมากสุดตอนนี้อะ
นิกกี้
ตอแหล
จริงค่ะ
ตอแหลมากรักน้องกัน
การ
รักน้องอาร์มนี่พี่โอเล่
ทุกคน
โอเล่นี่ power นี่น้องๆพี่ถานะบอกไว้เลยจริงๆอยู่มานานนะพี่ถาเกรงใจนะโอเล่นะจริงๆ เอ้ยเต้ดีน้องเห็นจอไอ้ลูกไหม นี่อยู่นี่อะไรเลย อัดอยู่พี่มุสาดีครับได้นี่จอถ่ายจอไอ้ลูกก่อนขอนินทาคนกับเต้ก่อน แป๊บนึง ตอนนี้อยู่ในห้องประชุมใหญ่มาคุยเลยเดี๋ยวให้ฝั่งนู้น
โอ๊ต สวัสดีครับ
เมื่อกี้คุยกับเต้แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นเต้ถ้าคุณมีคิวว่างขอมาออก YouTube ไปดิอยากมาออกพร้อมออฟแต่ว่าจริงๆมีคนจะให้ออกเนี่ยไอ้ไม้ไอ้เมฆนิว ใช่เมื่อกี้เดินล็อบบี้อ่ะมีแฟนคลับคุณเป็นคนฝรั่งเศสนะ มารอข้างล่างอ่ะจริงเหรอสวยเลยชื่อวาเลนไทน์
ฝรั่งเศสเลยเหรอ เฮ้ย
กูขอไอจีมาแล้ว What type do you like? Look what type girl?
Thai girl เหรอไทยทุกอย่างอะครับ
ใช่ใช่ ทุกอย่างใครเจ้าชู้
เอาหมดอ่ะ
มันอยู่ที่นิสัยนะครับมันอยู่ที่นิสัย
อ่ะ
ใครเจ้าชู้
นะ
ใครเจ้าชู้อ่ะลูกกับจอร์ด
กว่า โอ้โห
น่าจะ
ผมให้พี่เดาก่อน
ถ้าดูภายนอกเนี่ยไอ้จอร์ดเหมือนเจ้าชู้แต่เรียบร้อยแต่ไอ้ลุกเนี่ยผมว่าเจ้าชู้มากสำหรับผมนะจริงไหม
ไม่จริง
ใคร
ไม่มีใครเจ้าชู้เพราะว่าคนเจ้าชู้เนี่ยคือมีแฟนแล้วก็ไปคุยกับนู่นนี่นั่นใช่ปะนี่ไม่คุยเลย
เออ
โสดทั้งคู่เลยเหรอ
ทำงาน นะผมโสดผมโสด
เออ
จอร์ดโสดเหรอ
ผมโสด
ทำไมหล่อขนาดนี้ไม่มีแฟนวะจอร์ดจีบหญิงบ้างปะถามตรงเลย
ตอนนี้มันทำงานพี่ผมอะตอนนี้ต้องทำงานเลี้ยงตัวเองกับเลี้ยงครอบครัวก่อนเข้าใจปะ
ไม่แต่ว่าดู
ไม่มีเงินพ่อ
มึงไม่มีเงินจริงเหรอทำไม
สอนมาพ่อสอนมา
ดูรวยนะไอ้จอร์ดอ่ะกูดูรวยไหมไอ้จอร์ดรวยไหม
ย้าย
ลุกรวยกว่า
ลุกรวยกว่าเออ
ลุกรวยกว่าลุกนั่งนู่นเลย
จริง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 
ลุกรวยกว่าแต่ลุคมันดังมากมันหล่อไอ้ลุคโคตรหล่อมันหล่อจริงๆลุคจริงๆเป็นลูกครึ่งอะไรญี่ปุ่นอเมริกา
ขอบคุณครับ ถูกครับ
พ่อเป็นคน
พ่อเป็นคนอเมริกัน
พ่อ
พ่อคนญี่ปุ่น
พ่อ
พ่อ
อเมริกัน
เป็นคนใช่
ไม่ใช่คนได้เลย
พ่อเป็นคนอเมริกัน
ใช่
แม่เป็นญี่ปุ่นแล้วทำไมมึงไม่เลือกอยู่อเมริกันหรือญี่ปุ่นมึงมาอยู่ไทยทำไม
อยู่ไทยเพราะว่าอยากเริ่มชีวิตใหม่
ทำไมชีวิตเก่าเป็นไง
ชีวิตเก่ามันไม่ได้ไม่ค่อยมีอะไรมากมันเรียน
มันไม่สนุก
stat เรียนแต่เลข
เรียนอยู่อเมริกาถึงอายุกี่ขวบ How old you study in America มึงพูดอะไร
ประมาณ 22
22 แล้วย้ายมาไทยเลย
ได้ใช่
ย้ายไม่ไทยเลย
เพราะอะไรถึงย้ายมา
อยากเป็นนายแบบอยาก
ไม่แต่ว่าจอร์จกับลุคนี้กันป่ะดู story อ่ะเห็นดูด้วยกันแบบบ่อยเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่า
ใช่ใช่
อยู่ค่ายเดียวกันชอบอะไรคล้ายๆกันคอนโดอยู่ใกล้กัน
ไม่แล้วจริงๆมาซีกันมาเพราะว่าอยู่ GMMTV ไหมหรือว่าซีกันก่อนหน้านี้ละ
เออ
ก่อนหน้านี้ก็สนิทกันแต่ว่าพอ GMMTV มันทำให้ได้เจอกันเยอะขึ้นครับ
หน้ามันหล่อเนอะเนอะ
นี่ขนาดใส่แมส
อันนี้เปลี่ยนเรื่อง
หน้า มันโคตรหล่อเลยเคยเห็นดาราขอถ่ายรูปกับเขาเต็มไหมนะ
ไม่เคยมีนะไม่เคยมีดาราสักคนหนึ่งที่แบบลุกมา
มีนะ
ม
ขอไทย
กูดูนะมีกูดูนะ
ี กูเห็นอยู่
ไอจีนะกูมีนะกูตามไอจีผู้หญิงอยู่นะ
นะพี่พลอยเชอร์มานเนี่ยพี่พลอยเชอร์มานเนี่ย
ไอ เราไม่พูดชื่อนะ
ออกมาพูดไปแล้ว
ดาราขอถ่ายรูปนะ นี่ตามดำคอนตอนนี้นี่ก็คือเป็นช่างเขาเรียกว่าแต่งหน้าทำผมของแบบว่าน้องมิกน้องไบรท์น้องอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเคยไปเที่ยว เขาเคยไปเที่ยวแล้วเขาลากทหารมาแล้วเขาก็แบบว่าเขาจูจีกันนะ
อืมอืมอืม
จูจีกันนะแล้วเขาก็เสียวไอ้เหี้ยเขาก็ฟินเขาก็เสียวเขาก็ร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขานึกว่าผู้ชายเนี่ยกำลังมีอะไรเขาอยู่หันมาผู้ชายเอาด้ามค้อนยัดตูดไอ้เหี้ย จริงถึงทั้งคู่นี่ทั้งคู่ตัวสูงหมดนะยืนนี่ผมสูง178จอร์จเท่าไหร่จอร์จร้อย
ร้อยผม189
โอ้
แปด 84ครับ
184ดูผมดิแล้วคิดดูดิไอ้แก่อย่างเงี้ยถ้าไปจีบหญิงด้วยกันอะ
พี่เดี๋ยวเวลาถ้าสมมติเราไปกันสามคนนี้พี่เดินตรงกลางผมเดินคู่นี้พี่เด่นสุดเลยนะ
ลองดิ
ดูเป็นบอส
ว่าเราแบบ
เป็น
เออ
ว่า
บอส
เราเป็นบอดี้การ์ด
เราถือแก้วเราถือแก้วเราถือแก้วก่อน
เอ้ยจีบตั้มดีกว่าเฮ้ยเธอชื่ออะไรอะ
เออไป
พี่เมย์ค่ะ
เมย์ ชื่อเฟซบุ๊กก็ชื่อเมย์
อ๋อ
อีดอกชื่อจริงชื่อตั้ม เมย์มาใครคะเนี่ย
มาคนเดียวค่ะ ไปเลยได้ไหมคะ ไปเลยได้ไหมคะ ไปเลยได้ไหมคะ
ไปกับใครอ่ะเลือกอ่ะเมย์เลือกสิเมย์เลือกสิเมย์อันนี้ตัดใครทิ้งคนแรก โอเค ไหนๆมาเจอน้องทั้งดีคุณเบนซ์อยากให้ทำอะไร
กล้ามใหญ่ๆไงอยากวัดพลังหรือจะวัดไซส์
เราวัดกันไปแล้วไม่เหรอพี่
วัดไซส์ไอ้จอร์ดไอ้วัดตอนนั้นจะวัดไอ้จอร์ดคนใต้จริงอยากลอง วัดไซส์มึงเหมือนกันนะ วัดไซส์อ่ะพอตัวป่ะ
ว่าไซส์อะไร
พอตัวไหม อะไรวะ พอไซส์ป่ะพอตัวไหม
พอตัว
บิ๊กไหม
ฟิกอ๋อฟิกไหมใหญ่ไหม คุณผู้ชมคิดว่าอะไรฮะ
อ่ะขึ้นมาใครใหญ่สุดอ่ะคุณตั้ม มา ใคร number one นี้ดีกว่าเริ่มจากที่โลก่อน
โอ้ยยืนเก่งแล้วเนี่ยกู
เพราะปกติเป็นคนชอบคนสูงเราคิดว่ายิ่งสูงยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
นี่เลยเรียนจำนี้เลย
เหรอแต่มีคนลูกค้รึ่งนะเขาฝรั่งนะ
โอ
มีประสบการณ์แล้วรู้
ไม่เสมอไป
แค่ไหน
เหรอ
ไม่เสมอไปนี่
เอาความจริงภูมิใจไหมกับของตัวเองอะพี่เป็นปมด้วยเพราะว่าคนชอบบอกว่าคนใต้แม่งต้องแบบว่าพอตัวแต่กูว่ากูเฉยๆว่ะ
แต่ผมคือมั่นใจในตัวเองมั่นใจในตัวเองพอใจกับสิ่งที่มีอยู่แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นแค่ขนาดอะไรวะความใส่ใจ
มันอยู่ที่ นี่
อะไรหลายๆอย่าง
เออจริงจริงจริง
มึงไปพูดตั้มตัวบิดแล้วนะตั้มตัวบิดแล้วนะ ขอซิกแพคหน่อย
เรื่อง จริงปะ
กูเกิดมาไม่เคยมีซิกแพคเลยนะเว้ย
มีอยู่แต่มัน
พุงใหญ่อะมันทำยังไงวะให้มีซิกแพคอะ
หนึ่ง
สี่ห้า
ไม่พยายามหาอยู่พยายามหาเนี่ย
เดี๋ยวเราจะโชว์ก่อนว่าออกกำลังกายก่อนนี่
พูดอะไรของมึง
โชว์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 
โชว์ก่อนว่าออกกำลังกายแบบ
โอเค คุณตั้มคุณคิดว่าใครวิดพื้นได้เยอะสุดอ่ะ
ด้วยสิก็น่าเป็นจอนเหรอจอนออกกำลังกาย
ไม่เกี่ยว
แสดงว่าอยากได้ไอ้จอร์ดมากทุกอย่างอะไรก็ไอ้จอร์ดอะไรก็ไอ้จอร์ด คนละ1 นาที
ภายใน1 นาทีใครได้เยอะที่สุด
ใครได้เยอะสุดแพ้เลี้ยงข้าว
ได้พี่แพ้เลี้ยงข้าว ผมกินเยอะนะ
อยากกินแล้วก็บอกถ้าแพ้ถ้าชนะเลือกได้ถ้าแพ้เลี้ยงพี่
ได้ จะกินให้เจ๊งเลยเพื่อน
เฮ้ยใจเย็นดิพี่มึงนะ จอร์ดกูพี่มึงนะ
ครับพร้อม 30 วิผ่านไป
30 วิผ่านไป
ได้เท่าไหร่ละ
30 แล้วกอด
30
เท่าไหร่นะจ๊ะ
พอละ
35อ้าวโอเคพอละ
ห้าโอ้
อยู่ก่อนหรือ
my god โอเคได้ได้ได้
ไอก่อน อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เอาจริงๆอ่ะปกติอ่ะตอนนี้ทำวิดพื้นไหม
ไม่ได้วิทย์มาปีกว่าแล้วมันออกกำลังกายเลยนมเหลวหมดแล้วอะเมื่อก่อนชอบวิทย์
โอเค น่าจะได้สัก8ใช่ไหม
ถึงว่าเนี่ยตรงนี้กล้ามนี้แบบ
นี่
Ready ไป
เท่าไหร่ละ
22 30 วินาท
ถ้าผมีชนะก็พรุ่งนี้เรียกข้าวผมนะ เมื่อก่อนยังไหวไม่ค่อยไหวแล้วว่ะ
5เฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้ว35 35 35ถ้าผม36เด็กสองคนเรียกข้าวผมนะมาตามช่วยนับมานะ
สามารถเท่ากัน ลบ
ต่อครับ 1 2 ไป
4 3 5 3 6
มา
เอาพอ กูพอกูเลิก
เฮ้ยชนะเหรอวะ
กูเลิกเลยผิดคาดกันสิ กูเคยฟิตเนสตอนเด็ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 36 ทีได้กี่วิ
33 วิ
33 วิ36 ที
แต่เขาบอกไงพี่ว่าคือพี่นิกกี้รวมของผมรวมกันกับของลูก
ใครเป็นกูแพ้
ใช่
แพ้ไปอีก
แพ้
กูแพ้ไปอีกต้องเลี้ยงข้าวอีกแต่กินอะไรอะได้เลี้ยงก็ได้แต่ว่า
เอาแบบที่หาไม่ได้พอเลยอาหารเยอรมัน
อาหารเยอรมันเหรอเบียร์ น่ากินเบียร์กันไหมล่ะอะ
ไม่กินเบียร์
ดีมากเหล้าอย่างเดียว นะเอางี้ทั้งคู่อยากกินอาหารเยอรมัน
อะไรที่พิเศษ
พี่มีร้านหนึ่งยกมาทั้งเยอรมันเลยอย่างนี้ดีกว่า
สาวเยอรมันด้วยเอางั้น
สาวเยอรมันไม่น่าจะมีนะแต่อาหารเนี่ยมีแน่นอนเคยได้ยินนี่ไหมเทศกาล Oktoberfest ที่ประเทศเยอรมันเนี่ยร้านนี้เนี่ยเปรียบเสมือนยกเทศกาล Oktoberfest มาด้วยเลย Oktoberfest คือเทศกาลเบียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกให้ทายมีมานานกว่ากี่ปี
พันกว่า
พันกว่าปี
โอ้
โหแดกตั้งแต่ Lord of the Rings บ้าเปล่ามีมานานกว่า200 ปี Oktoberfest นะครับถ้าเกิดไปเยอรมันเนี่ยเขาจะจัดขึ้นเทศกาลนี้นะครับในช่วงเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมของทุกปีสถานที่จัดงานเทศกาลเนี่ยคือลานขนาดใหญ่ที่นครมิวนิกประเทศเยอรมนีภายในงานนะครับก็นอกจากเบียร์แล้วนะครับยังมีร้านอาหารทั้งของคาวมีของหวานมากมายอย่างพวกไส้กรอกเยอรมัน
โอ้
ชอบไหม
ชอบกินมาก
ขาหมูเยอรมันชอบไหมกินไหม
ตะวันแดง
ดัง
ตะวันแดงใช่ไหมเนี่ย
มันดังนะ เดี๋ยวอีกอ่ะจะไปร้านไหนเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
โอเค
เอาไหมล่ะเอาไหม
ได้
โอเค
ขอบคุณ
ครับไปน้องมา อ่ะจริงๆก็ถือว่าตามคำสัญญาแล้วกัน FC ผมว่าจอร์จกับลุกต่อให้ผมว่ะต่อให้ป่ะถามจริงอะถามจริง
คือก็ยังได้อีกนิดนึง แต่ดูพี่ก็แข็งแรงพอตัวเลย
ใช่ใช่
คุณคิดว่าจริงๆคิดว่าพี่ได้เท่าไหร่
ประมาณ8นะพี่
8 ครั้ง
8 ครั้ง
ทำไมดูแก่ขนาดนั้นไม่เป็นไรวันนี้ถือว่าแพ้กันนะพาน้องมาเลี้ยงข้าวพาน้องมาเลี้ยงข้าว
ครับครับ
พาน้องมาเลี้ยงข้าว
ได้
โอ้โหสาขาใหญ่มากซิสเลอร์สยามเซ็นเตอร์เป็นไงเดินเข้ามาพูดหน่อยถึงการตกแต่งร้านของเขา
ผมมองอย่างแรกเลยสลัดบาร์วันไหนมาจะมากินผักกินโปรตีนกิน clean ที่นี่เลย
ใช่จริงจริง
งั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนไหมล่ะเพราะว่าน้องบอกว่าอยากกินเปรียบเสมือนไปกินที่เยอรมันงั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราไปตักสลัดบาร์กันนี่
โอ้เห็นใส่กรอกเลย
ชอบไหมไส้กรอก
ประมาณเท่านี้
ของยูแบบไหนอะ
กูว่าแล้ว
ของยูอะ
กี่นิ้ว
ลุกชอบชิ้นไหน
อันใหญ่สุดเลย
ลุกอันนี้นะ ลุกอันนี้ยอดชอบชิ้นไหน
ตรงกลาง
ของพี่เฟรนช์ฟราย ถ้าเกิดตอนนี้นะครับ FC นะครับมาที่ซิสเลอร์นะครับเปรียบเสมือนเราได้ไปกินที่เยอรมันเลยเพราะว่าเขาจะยกเอาเทศกาล Oktoberfest เป็นเทศกาลที่ดังมากเก่าแก่200 ปีของเยอรมันเนี่ยมาไว้ที่ซิสเลอร์เลย
เราต้องสั่งอันนี้เลยพี่จบนี่คือจบเลย
มันเอาทุกอย่างเลยไหมล่ะ
เอา
ไหมทุกอย่างเลยไหมล่ะ
เอาทุกอย่างในเมนู
เปล่าหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เลี้ยงน้องเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่มา YouTube พี่
ใช่
เลี้ยงน้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำสำหรับโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะเป็น October Fest ค่ะ แนะนำเลยค่ะ เป็นขาหมูแล้วก็ไส้กรอกสไตล์เยอรมันนะคะ สามารถเลือกได้อีก 4 เมนูตามสไตล์ของพี่ๆเลยนะคะ
อีกสี่
เอา5เลยไหมล่ะเอา5เลยภาษาอังกฤษอ่านหน่อย
ใช่ไหม Pork and knuckle and mixed sausages.
สุดยอด
เอางี้ ฟังเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างเลย แล้วมึงแปล มึงแปลพี่รู้
ทีละเมนูนะ
โอเคอ่ะทีละเมนู เมนูแรกฟังมาแล้ว เมนูต่อไป
Beer battered fish and chip.
Fish and chip ผสมเบียร์สไตล์เยอรมัน
Pork schnitzel.
สเต็กหมูทอดสไตล์เยอรมัน
Mixed sausages and roasted potatoes with bacon.
ไส้กรอกรวมสไตล์เยอรมัน
อ้าว
อ่านได้เลย
Mixed sausages, spicy salad.
ยำไส้กรอกเยอรมัน
แล้วก็เดี๋ยวผมไปตักสลัดด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ ตัวนี้ก็รวมสลัดบาร์อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเขาบอกว่าความพิเศษเนี่ยใครที่กินขาหมูทอด แล้วก็ไส้กรอกสไตล์เยอรมันเนี่ยจะได้สลัดบาร์
สองที่เลยใช่
สองท่าน โอ้โหคุ้มมาก ทุกเมนูนะครับที่เราสั่งนะครับฟรีสลัดบาร์ยกเว้นเมนู appetizer
ใช่ค่ะ
เป็นไง
น่าสนใจโคตรโคตร
โอเคล้างมือ
ล้างมือ
เจลแอลกอฮอล์ใส่ถุงก่อนใส่ถุงใส่ถุงก่อน นี่เป็นรุ่นน้องตุลาของก้อยนะ
เคยจีบพี่ก้อยด้วย
เหรอไอ้สัตว์จริงเปล่า
ลองไปถามพี่ก้อยดูดิ
เหรอเหรอ
เขาไม่เคยบอกเหรอ
ไม่เคยไอ้ที่คุณไม่แดก
ตัดได้ปะตัดได้ปะ
ไม่แดก
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่กินแล้ว
ดูดิดูดิกินข้าวกินไม่ลงเลยอ่ะ
ไอ้สัตว์แล้วดูหุ่นมันสิ
อ่ะดูว่าแต่ละคนเลือกตักสลัดกันแบบไหน
อาโดแต่ละคนน่ะการตักสลัดไม่เหมือนกันเชื่อผมสิ
นะฮะได้จานละ เราโชว์ก่อน
ต่างกันนะครับ ดูแต่ละคนนะครับไอ้นี่คือคน clean เลยไอ้จอร์ดอะดูผมดิมีแต่อ้วน
นี่ไม่มีอะไร
อันนั้นเหมือนแบบมังสวิรัติ
ๆไป
ได้แล้ว
เป็นไงการตกแต่งน้อง นี่นะครับเขาใช้ธงนะครับเสิร์ฟอาหารด้วยนะครับ นี่ดูธงนะ นี่ธง Oktoberfest แล้วก็มีที่รองจานโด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 อ่ะชิมที่ชิมที่
อันนี้
อันนี้คือ
ต้องลอง
อันนี้คือที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดข้าวหมูเยอรมัน ลองสิมา
ดูทำ Cheers
เจียด
Cheers
บึ๊บบึ๊บ
ไปกรอบไหมกรอบไหม ต้องเสียงกรอบต้องเสียงกรอบไหมเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยโคตร
มันอร่อยมากเขาทอดแบบกรอบ
เออ
กรอบแล้วก็เหมือนเนื้อเยอะมีเนื้อแดงแล้วมีติดมันด้วย
ข้างในนิ่มแต่ข้างนอกอะกรอบ
perfect
กรอบนอกนุ่มในอ่ะลองไส้กรอกไส้กรอก เอาไส้กรอกที่
ก็ตามขนาดที่
ตามขนาดนะ
จอร์ด
มิกกี้ลุกก่อน you choose คนแรกอ่ะเอาไปเลย
เอาของ
ชิ้นเลย
นิกกี้ก่อนก็ได้
โอเคอันนี้ของพี่ขอบคุณครับ จะบ้าแล้วนี่มันฝรั่งไส้กรอกอยู่นี่อ่ะลองสิลอง
ลองเนี่ยด้วยกันเนาะ
มันมีแบบ
หอม
แอบมีแบบ
น้ำผึ้งนิดๆหรือเปล่า
มีน้ำผึ้งไหมพี่
หอมอ่ะ
มันเล่นกับพี่นิกกี้ เฮ้ยลองอันที่สองอันที่สองอันที่สองอร่อยมากอันนี้
เอาอีกเอาอีกไม่หยุด
อ่ะเดี๋ยวเรากินไปคุยไปแล้วกันนะ
ไม่ใช่กินไปหอม หอมไป
หรือจะกินไปหอมไป อ่ะมึงจะเอาไหนกินไปปุ๊บรีวิวเมนูหนึ่งเสร็จปุ๊บหอมมันทีหนึ่งเอาไหมเอาไหมล่ะ รีวิวแต่ละอย่างกินเสร็จปุ๊บกินเสร็จปุ๊บรีวิวเสร็จปุ๊บถ้าพูดดีหอม
อันนี้หอม มากเลย
ถ้าพูดดีก็มา ไส้กรอกโอเคไส้กรอกเป็นยังไงรสชาติไส้กรอกเป็นยังไง
ก็ดีครับ
ดีโคตรๆไหม
ดี
โคตรๆหอมไหม
หอมมาก
ขาหมูเป็นยังไงขาหมู
ก็หอมเหมือนกัน
มา
เอามา จบกันไหมจบ
ไม่อยากรู้เลยสเปคแต่ละคนแต่ละคนชอบผู้หญิงแบบไหน
ชอบผู้หญิงเยอรมันครับ
คุณเคยเดทไหมคุณเคยเดทเอางี้ก่อนเคยเดทฝรั่งไหมจอร์จอ่ะถามตรงๆ
เคยครับ
เหรอ ตอนอายุเท่าไหร่
15
มีแฟนเป็นฝรั่ง
เป็นคนอังกฤษ
ตอนนั้นคุณเรียนนานาชาติเป็นไงบ้างประสบการณ์
ตอนนั้นภาษาอังกฤษแย่มากคุย MSN กับเขาก็ใช้พจนานุกรมใช้ dictionary ทุกอย่างเขาทักมาครั้งหนึ่งกูใช้เวลาแปลและตอบประมาณ5นาทีต่อ1ประโยค
แล้วเราพูดอังกฤษได้เพราะว่ามีแฟนเป็นชาวต่างชาติ
เขาก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าเราก็อยู่กับเพื่อนที่เขาพูดภาษาอังกฤษกันเยอะ
เคยเดทฝรั่งมากี่คนละ
คนเดียวครับฝรั่งนะฝรั่งแท้ๆเลยนะ
ต่างกันเยอะไหมระหว่างเดทแบบเดทฝรั่งกับเดทสาวไทย
เรื่องอะไร
เดทฝรั่งกับเดทมันฝรั่ง
อ่ะกินก่อนมึงกินก่อน กินก่อนเดี๋ยวดิเดี๋ยวพอถึงตาเราเดี๋ยวเราค่อยพูด เดี๋ยวพอถึงตาเราพี่เรียกชื่อเราเรียกว่าลุกแล้วเราค่อยพูดเข้าใจป่ะเข้าใจไหม
ซุปดีกว่า
ต่างกันเยอะไหมระหว่างเดทฝรั่งกับเดทคนไทยอ่ะพวกแบบว่าการดูแล take care ต่างกันเยอะไหม
เราว่าก็ต่างนะหมายถึงว่ากระบวนการความคิดบางอย่างเขาโตมาไม่เหมือนกัน
แล้วแบบเข้ามาใน GMMTV เนี่ยชอบใครมากสุด ชอบใครมากสุดผู้หญิงใน GMMTV เนี่ยชอบใครที่สุด
คือตอนนี้เหมือนยังไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบไปรู้จักกับน้อง พี่ๆเยอะมากนะครับ
เอางี้เลยในสายตาเรา GMMTV ใครหล่อสุด
ใครหล่อสุด
ในสายตาเรา รวมทุกคนเลยนะ
ยก3คน
ได้
ยก3คน
3คนมีใครมั่ง
จอร์จเวีย
หนึ่งนะ นี่ ไบรท์ ไบรท์ แล้วก็ใครตัวเอง
แล้วก็ลุก
ลุกตัวเองตัวเองลุกตัวเอง คุณมั่งใครหล่อสุด3คน GMMTV
ลุกไบรท์แพทริกที่อยู่ N2 คือผมจะชอบหน้าสไตล์ลูกครึ่ง แล้วแฟนคลับพี่เขาโอเคปะเนี่ยเอาผู้ชายมาออกอ่ะ
อะไรนะน้องรักไงน้องรักพอจอร์จเขาบอกตลอดว่าเขาอยากออกและจอร์จน่ารักมากเวลาไปถ้ารายการไหนมีผมเขาจะดีใจเขาจะมีความสุขเวลาเขาไปออกรายการ
บอกว่าไปออกรายการที่ไหนบอกกับทาง PR GMM ว่าถ้ามีนิกกี้ไปผมขอไปด้วย
แต่เดี๋ยวนี้ตั้งแต่มีมึงมีลีเหมือนกูไม่ได้ไปออกรายการเลยว่ะ เหมือนกูไม่ได้ไปแล้วนะเวิร์กพอยต์อ่ะเดี๋ยวนี้เห็นเป็นเตเป็นลีเป็นจอร์จเป็นอะไรไปหมดแล้วล่ะ
มันสลับกันบ้างพี่
กูไม่ได้ไปมาปีนึงแล้วนะ <laughs> วันนี้มากิน Sizzler Oktoberfest ชอบเมนูไหนจอร์จก่อน
คือขาหมูเนี่ยอร่อยมาก
ครับ
แต่ที่ประทับใจอ่ะคือตัวไส้กรอกเพราะมันมีสักแบบหลายชนิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะลอง pretzel ด้วย
นี่ อันนี้นะครับถือว่าเป็นแบบอีกหนึ่ง signature นะ pretzel นะ ชิมเลย
โอเคนะพี่ มึงเอาง่ายเหรอ
เฮ้ยหอมเลย
หอม1 2 3
มึงเอาใหญ่นะ
อย่าดื้อพี่เนี่ยอย่าดื้อพี่เลยนะ
ได้ค่ะ
อยู่ในบริษัทนี้อย่าดื้อพี่ พี่พูดอะไรทำตามเข้าใจป่ะเข้าใจไหม
ได้ ได้
เข้าใจไหม
เอานิกกี้ขึ้นหน้าเลยนิกกี้จอดลุกไป
จอร์ดลุกเรียงไงดีนิกกี้ลุกจอร์ดจอร์ด จอร์ดลุกนิกกี้ ชอบเมนูไหนน้อง Oktoberfest
ถ้าให้เลือกหนึ่งจานที่ present Oktoberfest ที่สุดอันนี้
นี่ไงต้องขาหมูเยอรมันนี่แหละ
มีไส้กรอกเยอรมัน3ชนิดมีขาหมูเยอรมันอีกมีโอ้โหมีมัสตาร์ดมีน้ำจิ้มอันนี้นะเป็นสไตล์ไทยอ่ะ
แนะนำเลยนะครับทุกคนอร่อย
มา Sizzler ตอนนี้นะครับ FC ครับไม่ต้องไปไกลนะครับถึงเยอรมันนะครับเปรียบเสมือนคุณได้ไปกินที่ประเทศเยอรมันเลยเพราะว่าเขาเนี่ยยกเทศกาล Oktoberfest มาไว้ที่ Sizzler นะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับมีเมนูใหม่นะครับคุ้มค่าราคาสุดๆราคาเริ่มต้นเนี่ย299 บาทนะครับอร่อยเหมือนไปกินที่เยอรมันเป๊ะพี่เคยไปมิวนิกนะรสชาติอย่างนี้เลยนอกจากไส้กรอกสไตล์เยอรมันแล้วนะครับเมนู Fish and Chip เนี่ยก็จะมีนะครับส่วนผสมของเบียร์สไตล์เยอรมันอีกด้วยจริงๆคือทุกอย่างเนี่ยโคตรเหมือนไปกินที่ประเทศเยอรมันทุกเมนูนะครับได้สลัดบาร์แบบไม่อั้นตาม signature ของ Sizzler แต่ว่าเมนูขาหมูเยอรมันแล้วก็ไส้กรอกนะครับจะได้สลัดบาร์นะครับถึง2ท่านอันนี้เนี่ยคุ้มค่าแบบสุดๆนะครับมากับเพื่อนก็ได้มากับแฟนก็ได้มากับครอบครัวก็ได้ทุกเมนูนะครับฟรีสลัดบาร์ยกเว้น appetizer
ก็คือตัวเนี้ย appetizer
ถูกต้องถูกต้องโอ้คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
แค่มาก็คุ้มแล้วผมจะเอาสูตรผมมาได้สูตรผมอะ
สูตรผมก็คือ
ขาหมูกับบ้าน ขาหมูกับบ้านแล้วก็มากินสลัดบาร์ที่นี่
สั่งเดลิเวอรี่ดีกว่าพี่
สั่งเดลิเวอรี่ได้น้อง
สั่งเดลิเวอรี่ดีกว่า
สั่งเดลิเวอรี่ได้ครับตอนนี้นะครับสามารถสั่งเมนูใหม่นะครับผ่านช่องทาง Delivery ได้เช่นกันนะครับราคาถูกกว่าเดิมไปอีกโอ้ราคาเริ่มต้นนะครับเพียง259 บาทนะครับเริ่มขายวันที่15 ตุลาคม 64 ถึง 30 พฤศจิกายน 64 นี่ เพื่อชาวต่างชาติดูอยู่ FC ฝากหน่อยฝาก FC มากินซิสเลอร์หน่อย
For everybody who is maybe not in Thailand right now or can't understand what he just said, come to Sizzler, enjoy some German food.
อ่ะ
You can get the authentic taste of Germany right here. Right? Yeah.
ฝากคนใต้หน่อยคนใต้มากินซิสเลอร์คนใต้
สำหรับคนใต้คนไหนนะครับที่อยากกินอาหารเยอรมันมาที่นี่เลยครับ Sizzler มีอาหารเยอรมัน Oktoberfest ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนครับ
มันพูดคนใต้แล้วแบบน่ารักนะ ไม่แบบกระโชกโคกข้างเหมือนผมนะอ่ะน้องเดี๋ยวน้องกินไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ได้พี่โอเค
นะกินก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมาพี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนพี่ไปเข้าห้องน้ำ
กินก่อน
เดี๋ยวไปด้วย
ห้องน้ำนั้นไปขวา
ไม่ต้องไปนั่งก่อนสิไม่ต้องไปนั่งก่อนกลับมากูไม่โกหกมึงกูกลับมาไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเข้าห้องน้ำ
บอกกับน้องเลยกลับมา โอเค ได้เดี๋ยวผมกินรอ
กินรอก่อน
ดู โอบอยเนี่ยนะ
อยู่ใกล้พนักงานซิสเลอร์ตลอดทางเขาเรื่อยๆ เร็วๆลูกพี่เร็วๆนี่
เขาขอถ่ายรูปกับคุณหน่อย ลูกชายผมเขาขอถ่ายรูปคุณหน่อย
ได้เลยครับน้องนี่ FC
ขาหื่น FC ขาหื่นตัวจริงครับ
รอดูเหรอ
ดูครับเป็น FC ขาหื่นเต็มตัวครับ
โอ้โหสุดยอดจับมือ ผมหลอกมันครับ FC ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยวันนี้ผมชนะนะวิดพื้นเนี่ยผมชนะแล้วก็ไอ้น้องสองคนเนี่ยบังคับให้ผมมาเลี้ยงซิสเลอร์ผมก็เลยหลอกมันว่าไปเข้าห้องน้ำแต่เอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมไปทำงานต่อแล้วแล้วก็คุณเบนซ์ทีมงานนะครับเดี๋ยวให้คุณลูกกับจอร์จจ่ายตังค์นะครับผู้ชายเราจะไปเลี้ยงมันทำไมเราแต่จริงๆมันแพ้ผมวิดพื้นนะผมชนะมันเดี๋ยวให้ไอ้จอร์จกับไอ้ลุกจ่ายผมไม่จ่ายหรอกเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเลย ไปแล้วผมไปแล้ว
พี่บอกว่า กี่โมงแล้วเนี่ย
ผมว่าพี่นิกกี้เทปะนิกกี้ไปไหนเนี่ย
จะไป อะไรนะ เห็นบอกว่าจะไปห้องน้ำอ่ะไปห้องน้ำตั้งนานอ่ะทีมงานอ่ะพี่นิกกี้ไปไหนอ่ะ
มันเทไม่ได้ปะเพราะว่าทีมงานก็ทีมงานของเขาพี่นิกกี้ไปไหนพี่
มันเทไม่ได้
พี่นิกกี้บอกว่าพี่นิกกี้กลับบ้านแล้วครับ
แล้ว นี้
พวกผมไม่มีตังค์จ่ายนะ
ต่อไปนี้จะไม่เรียกว่าเป็นพี่ไม่ได้เป็นพี่แล้วนะ
นิกกี้ฟังคำพูดผมเลยนะตอนแรกนะผมว่าจะไม่แล้วนะเดี๋ยวกับพี่ก้อยนะ
เอ
เดี๋ยวไปลงที่พี่ก้อยนะผมรู้เรื่องพี่เยอะนะไม่เป็นไรนี่เราจ่ายเองก็ได้
อ
You can pay this it's okay กูว่าไปหาหญิงชัวร์ไม่ใช่พี่ก้อยด้วยเห็นเมื่อกี้คุยโทรศัพท์เดี๋ยวกูมาไปห้องน้ำมึงนั่งนี่แหละ
ได้ อืม
นั่งนี่มาเดี๋ยวมา
แล้วจอดไปไหนอะเทเหมือนกันบอกว่าจะเป็นเพื่อนบอกว่าจะจ่ายด้วยกัน